สวัสดีครับ เข้ามา
กูด
เข้าสู่
อันนี้ก็มะกรูดนะคะ
ช่องบ่าวซ่อนชาแนล นะครับ
อันนี้เนาะ
แม่
กี่ต้นคะในเนี้ย
เรามาดูคนคุมงานนะครับ
โอ้มีสองต้น
ว่าเขาทำอะไรนะครับ
แล้วจะแยกยังไงอ่ะ
ปลูกมันลด
ปลูกเลยเหรอคะ ก็เอาไว้นี่เลย แล้วค่อยเอาใหม่มางั้นไม่เป็นไรค่ะ
เอาต้นใหม่
งั้นเตรียมแต่กระบอกไว้เดี๋ยวหนูซื้อมาใหม่ดีกว่าเนาะ
ขุดแล้วถ้ามันติดแล้วขุดแล้วมัน
แม่
เอาเขาไว้ตรงนี้ค่ะ
อันตราย
เพราะว่ามันติดแล้วตรงนี้
เอามาใหม่
โอเค ก็โอเคงั้นก็ตามนั้นค่ะ มันติดแล้วเนาะเอาไว้
ถ้ามันติดแล้วปล่อยไว้จะขุดแล้วอ้อมมันจะเกิดอันตรายด้วยพวกนี้
ค่ะ
รากมันกำลังเกิดใหม่
จ้า วันนี้เราก็จัดการหลังบ้านนะคะ
มาลุ้นดูว่าทีมงานทำความสะอาด
หลังห้องน้ำ
มากี่
โอ้ยต้นทุเรียนข่อยเสียตั้งแต่เฮ้ย ข่อยยังไม่หวังอยู่เด้ต้นทุเรียนนี่ <laughs> คนบอกให้ปลูกใกล้ต้นกล้วยข่อยก็ปลูกใกล้ต้นกล้วยเด้อ นี่ครั้งแรกในการปลูกกล้วยของหนูมันก็ขึ้นนะ มีฝีมืออยู่เด้
งามอยู่เลย
ค่ะ
บำรุงดีๆ
บำรุงบ่
ดูแลดีมันสวยงาม
ใช่
ดินมันสวยดินงามอยู่เลย
โอ้ยน้องเหมียวมันมีตัวนึงไม่อยากปล่อยเลย
ช่วงนี้เจ๊กับหมามันหลาย
ใช่ใช่
พี่โน้ตจอบดูครับ
อันนี้อันนี้ก็ต้นกล้วยนะคะ แต่มันไม่ขึ้น มาปลูก เชื่อไหมว่าหนูเอาต้นกล้วยอันนี้มาปลูกพร้อมกับต้นนี้ แต่มันได้แค่นี้
ก็เป็นตาย
ใช่ค่ะ
โอ้ดก
เดี๋ยว
กระเบื้องบาดเท้าเด้อ
ครับ เอ่อ ต้นนี้ โอ้ สวยงามโซเซ ต้องเอาฝุ่นมา รู้ใช่ไหมต้นอะไร โซเซ
สมุนไพร
หลานมาปลูกให้ หลานเอามาปลูก สมุนไพรค่ะ จริงๆมาปลูกสามสี่ต้น มีต้นเนี้ยงาม
ดูนะครับ คนคุมงานนะครับ
มาปลูกตั้งแต่ลงบ้านเรือนไทยแรกๆค่ะ
มาแล้วนะครับ บ่รู้ว่าเพิ่นเว้าหยังมุมๆๆๆๆๆผู้เดียวเพิ่นๆอยู่
จมเออเฒ่าแล้วก็จมแล้วเนาะ
<laughs>
ข้าวมาให้น้อง
เพิ่นก็จมไปตามประสาคนเฒ่าเนาะ
น้องกินข้าว
ดีเนาะเถาแต่ก็จม
อืม
ค่อยว่างทำความสะอาดบ้านน้อง
คือข่อยแล้วก็ว่าเออเถาแล้วก็เขาจมสูบคือแม่
ตอนนี้ก็พี่นาไปดูน้องเหมียวนะครับ
โอ้จะเก็บไว้ไหน
ว่าน้องเหมียวกินข้าวหรือยังนะครับ
อันนี้
ก็ช่วงนี้ก็ไม่กล้าปล่อยน้องนะครับ เพราะว่าสุนัขมันเยอะนะครับ
เดี๋ยวแอปไว้นี่ไว้ตรง
เอาไว้หลัง
ยายยายสั้นไว้นะยายนะน่ะนะสั้นไว้ผนังนะ
ใช้งานนะกันไว้หลังห้องเออ
ยังจะได้เก็บไปใช้อย่างเออ
เออ
สั้นไว้นะ
ไว้แปะไว้ไว้
เอายากเอาก่อนนะ
พัฒนาก่อนจะเอาใส่
เอายาเอาก่อนนะเบ๊ะเนาะ
อืม
ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ
กดไลค์อีกแล้ว
ครับผม
อ๋อ
กดไลค์
กดไลค์เยอะๆเลยครับเด้อ
เอ้ยมันยังนะตัวยังออกมานะ
สายสายสาย
ในคอกแมวฮะเอาหายแล้วอู้
อ๋อ
โอ้ยพระเจ้าให้ยูทูบเบอร์มาหันเอ้ย
นั่น นั่นนั่นนั่น
ตัวอะไรนะตัวอะไรนะ โอ้
ออกมาจากคอกแมวบ่นะไม่รู้เขาเห็นอย่างเนาะ
โอ้ แมวแตะก่อนตัวเล็กเฮากระปั้นนี่มันคือตัวใหญ่เลยวะเออเนาะ
เอาแมวตัวใหญ่สมบูรณ์เนาะ
ซูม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 
แมวตัวใหญ่สมบูรณ์เด้
โอ้แมวตัวนี้คือใหญ่ไวแท้นอ
เมียว <laughs> โอ้ยแดดแดดแดด
ลงเลยแล้วมันแดดมันร้อนมันร้อน
ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับเพียงครั้งเดียวนะครับ ก็ ผมก็ขอตัวนะครับทำธุระนะครับ เสียงคุ้นๆเหมือนลุงศรีเอารถส่วนตัวออกมาแล้วนะครับ ก็ ผมก็ ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามากดไลค์ให้ผมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม ช่องน้อยๆของผมด้วยนะครับ ผมขอขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ